สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop อยู่กับจอ Android ของรถ เชฟโรเล็ต โคโรลาโด้ นะครับ ขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ มาพร้อมหน้ากากใหม่และปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เครื่องนี้สามารถรองรับกล้องหน้าและกล้องหลังได้นะครับจอ Android สำหรับรถ เชฟโรเล็ต โคโรลาโด้ นะครับ ขนาดหน้าจอ 10 นิ้วนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0895441396 หรือถ้าหากท่านอยู่ใกล้นะครับ สามารถมาติดตั้งที่ร้านได้นะครับ เรามีบริการติดตั้งที่หน้าร้านนะครับ ร้านอยู่อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you, see you every time.
หากลูกค้าอยู่ไกลนะครับ สามารถ ส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ โดยเคอรี่นะครับ สามารถรอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ หรือถ้าหากอยู่แถวปริมณฑลนะครับ เรามีบริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับ จะมีทีมงานไปติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สินค้ารับประกันคุณภาพนะครับ หากลูกค้ามีปัญหานะครับ เข้ามาตรวจเช็คที่ร้านได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ เมนูหลักนะครับ บลูทูธไว้เชื่อมต่อโทรศัพท์ แล้วก็เปิดเพลง ผ่านโทรศัพท์ของเรานะครับ วิทยุนะครับ เครื่องเล่นวิดีโอ เล่นวิดีโอที่เก็บไว้ในตัวเครื่องหรือ Memory Card นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณภาพเข้านะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเล่นเพลง MP3 นะครับ ที่เก็บไว้ในเครื่องและ Memory Card นะครับ ตัวนี้เป็น Play Store ไว้ดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แผนที่ Google นะครับ ไว้นำทางนะครับ YouTube ไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ไว้หาข้อมูลเข้า Google นะครับ ตั้งค่าต่างๆนะครับ มาดูหน้าถัดไปนะครับ ตัวเล่นภาพนะครับ เครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องบันทึกเสียงนะครับ ตัวจัดการไฟล์ ปฏิทิน ตั้งค่าเดิมของรถนะครับ ตัวนี้เป็นGPS หรือว่าตัว แผนที่ Google นะครับ ตัวนี้เป็นไอคอนเฉยๆ ตัวนี้เป็นโฟนลิงก์นะครับ ไว้เชื่อมต่อ หน้าจอโทรศัพท์ ขึ้นหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ถ้าหากท่านใดใช้รถของเชฟโรเลตอยู่นะครับ จะมีปัญหาเรื่องการ เปลี่ยนเครื่องเล่นนะครับ จะทำให้เสียงสัญญาณเตือนหายนะครับ แต่ของ Sandto ยังอยู่ครบนะครับ ไม่หายนะครับ Sandto Shop ขอบคุณครับ